รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับเพชร โรงเรียนบ้านหัวแฮด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่เลขที่ 274 หมู่ 3 ตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ มีเขตพื้นที่บริการ 5 หมู่บ้านได้แก่ บ้านม่วงคัน บ้านหัวแฮด บ้านตาลเดี่ยว บ้านปะก่อ และบ้านทรายทอง มีนายสมบูรณ์จันทรุณ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางรัชนีพรพิมพ์อิน เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน โรงเรียนบ้านหัวแฮดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 153 คน โรงเรียนบ้านหัวแฮดได้เข้าดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตราการดังนี้ มาตราการที่ 1 ด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 การดำเนินการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านหัวแฮดได้ดำเนินการตามกลยุทธ์ห้องเรียนสีขาว ภายในห้องเรียนสีขาวประกอบด้วย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 สถานศึกษาได้จัดทำประกาศมอบรางวัลสีขาว หรือห้องเรียนดีเด่น โรงเรียนบ้านหัวแฮดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง โดยได้จัดทำห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 9 ห้อง มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวอยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านหัวแฮดได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย และส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านหัวแฮดดำเนินงานช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจการใช้สารเสพติดในระบบคาทัส และในระบบนิสปาของจังหวัด มาตราการที่ 3 ด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ มีช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือรับข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การพนัน และสื่อลามก ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 สถานศึกษาจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีการรับสมัครนักเรียน ดำเนินกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปการจัดกิจกรรม มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โดยตัวบ่งชี้ที่ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย มียุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหัวแฮดได้ดำเนินงาน โดยกำหนดนโยบาย แผนงาน โครงการ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน 3 ระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทีมทำงานห้องเรียนสีขาว ตัวบ่งชี้ที่ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหัวแฮดมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวเป็นลายลักษณ์อย่างชัดเจน มีห้องปฏิบัติกิจกรรม เช่น ห้องเสมารักษ์ ห้องให้คำปรึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึก MOU ร่วมกับภาคีเครือข่ายชุมชน ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเซกา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด ผู้นำชุมชน เช่น กำนันตำบลท่าสะอาด เป็นต้น ตัวบ่งชี้ที่ 5.4 สถานศึกษามีกิจกรรมทำร่วมกันกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ตัวบ่งชี้ที่ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นวัตกรรมสีขาว โรงเรียนบ้านหัวแฮดดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จนั้น โรงเรียนจึงได้คิดค้นและพัฒนารูปแบบปฏิบัติที่เป็นเลิศขึ้น โดยใช้นวัตกรรม SEL Model ในการบริหารจัดการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน มาใช้ในการสนับสนุนส่งเสริมในการดำเนินงานให้เข้มแข็ง ต่อเนื่องและยั่งยืน ได้ใช้วงจร PDCA มาใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของนวัตกรรม มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ S System ระบบการดำเนินงาน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูประจำชั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียนอย่างชัดเจน A Activity กิจกรรม โรงเรียนได้นำโครงการส่งเสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษวันละคำ หรือ A Daily Word มาใช้ในการทำกิจกรรม M Moral คุณธรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ E Equality ความเท่าเทียมทางการศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดให้มีการทำกิจกรรมที่ทั่วถึงทั้งโรงเรียน โดยการแบ่งตารางเวรนำเสนอคำศัพท์ในแต่ละช่วงชั้น เพื่อให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด โรงเรียนบ้านหัวแฮดได้เห็นความสำคัญเรื่องยาเสพติด และได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU ร่วมกับสถานศึกษาจำนวน 6 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านโพน้อยหนองสิม โรงเรียนบ้านท่ากกตอง โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง โรงเรียนบ้านสันติสุขเจริญราษฎร์ โรงเรียนบ้านนาซาว โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ ซึ่งได้มีแนวทางความเห็นชอบร่วมกันและเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงเรียนบ้านหัวแฮดได้ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และการป้องกัน สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียนตามมาตรการ 5 ด้าน มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน การแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างนักเรียนแกนนำระหว่างโรงเรียน โรงเรียนบ้านหัวแฮดได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีห้องศูนย์การเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ในห้องศูนย์การเรียนรู้ มีกระบวนการการดำเนินงานภายในของศูนย์การเรียนรู้ และได้เผยแพร่ผลงานศูนย์การเรียนรู้ภายในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลภายนอก โรงเรียนบ้านหัวแฮดขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินงานอย่างเป็นกัลยาณมิตร พร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป